ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับมื้อนี้ผมก็สิ เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งการปลูกทุเรียนครับพี่น้องปลูกทุเรียนต้นหนึ่งไว้หลังบ้านครับต้นนี้นี่ครับทุเรียนต้นนี้ครับปลูกไว้ ต้นทุเรียนปลูกได้ปีหนึ่งกับ สองเดือนครับพี่น้อง สูงประมาณจัก ประประมาณจักสามเมตรครับ ครับ นี่ครับต้นทุเรียนครับ มันงามเจริญเติบโตดีกับย้อนผม ใส่ปุ๋ยพิเศษครับ ปุ๋ยเสริมอาหารเสริมมันครับคือ ปุ๋ยเฮ็ดจาก เปลือกไข่ไก่ครับ เปลือกไข่ไก่กับ มูลของไส้เดือนดินครับ มูลของขี้เดือนครับ เปลือกไข่ไก่กับมูลของขี้เดือนครับพี่น้องนี่ครับ ผม เลยเสียเมื่อนี้สิสาธิต วิธีการเฮ็ดปุ๋ย เฮ็ดปุ๋ย เปลือกไข่ผสมกับ มูลของไส้เดือนดินให้กับ เอฟ ซี เบิ่งนะครับด้วยครับเอามาเบิ่งการเฮ็ดนะครับ อุปกรณ์นะครับ เปลือกไข่ครับพี่น้อง ครับ อันนี้คือเปลือกไข่ เปลือกไข่ใส่ใส่แล้วครับ เปลือกไข่ใส่แล้ว เอาไปเอาไปตากแดดก่อนครับ ตากแดดก่อนบ่เกิดเชื้อรานะครับ เอาลองเห็นนะครับ นี่อุปกรณ์นะครับ เปลือกไข่ครับ อ่าครับพี่น้องอ่า อันที่สองก็ดินนะครับ พี่น้อง ตัวนี้คือดินดินใส่เดือนนะครับ ผมก็ตักมาจากไหนครับ ดินใส่เดือนแบบแบบนี้นะครับ พี่น้องนี่ นี่ ดินใส่เดือนครับพี่น้องผมรวมกันไปนี่เอาผมจะตำก่อนครับพี่น้อง อ้าวใส่อันดับแรกตำเปลือกไข่หลังจากที่เขาตากแดดแล้วเขาตำเปลือกไข่ครับพี่น้อง อืม ครับ โอเคเรียบร้อย ครับพี่น้องก็ได้อันนี้คือได้เปลือกไข่ครับพี่น้อง หลังจากที่ผมตำตำละเอียดแน่ละเอียดแน่นะได้เปลือกไข่สิครับพี่น้องเฮ็ดจังไดต่อไปครับผสมด้วยดิน ครับดินจากไส้เดือนดินนะครับนี่ผมตักเอามาจากสินะครับพี่น้องยกตัวอย่างนี่นี่ครับดินนี่สินะครับ ดินจากไส้เดือนนี่ครับ เอาผสมลงไปครับนี่นี่ผมเอามาเอามารวมกันไว้ตรงตรงนี้ครับนี่นี่ครับดินจากไส้เดือนนะครับนี่ อันนี้เป็น เป็นไส้เดือนครับ ดินดินจากขี่ขี่ขี่กระเดือน ดินของมูลของไส้เดือนครับเอามาเอามาผสมกับเปลือกไข่ครับพี่น้อง ผสมอะไรจะได้ครับพี่น้อง ตัวนี้คือ ครับหลังจากนั้นผมก็ ปกติครับ ผมก็พ่วนนิดหน่อยครับพี่น้องเอาคาดพ่วนพ่วนจักจะน้อยหนึ่งบ่ต้องพ่วนแห้งครับพี่น้อง พ่วนเบาๆครับเดี๋ยวหากมันขาด ครับพ่วนเบาๆครับ ครับ ครับมาขาดพ่วนเบาๆครับพี่น้อง อ่า ครับพ่วนแล้วก็ใส่ ใส่ปุ๋ยเลยครับพี่น้อง เอาปุ๋ยใส่เดือนใส่เลยครับ นี่ครับ ใส่ลงไปเลย ใส่มือจับก็ได้ครับพี่น้อง วางลงไปเลยครับ ปุ๋ยเปลือกไข่ครับพี่น้อง เป็นอาหารเสริม สำหรับใส่ทุเรียน โอเคครับ ใส่เรียบร้อยจะได้ครับต่อไป เอาตัวนี้กบเลยครับที่นี่ เอาฟางกบครับพี่น้องเอาฟางขอไปกบขึ้น ใส่เอาฟางกบไปขึ้นครับพี่น้อง เอาฟางขอกบไปขึ้น ครับ อันนี้คือกบเอาฟางกบไปครับพี่น้อง หลังจากใส่ปุ๋ยแล้วเอาฟางกบไป ครับ อ่ะเป็นบาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องนี่คือการใส่ปุ๋ยทุเรียนนะครับ นี่ครับผมเอาฟางกบไปเรียบร้อยครับพี่น้องลงมานี่ครับ เรียบร้อยแล้วใส่ปุ๋ยเปลือกไข่เป็นการเพิ่มเสริมอาหาร มันจะเฮ็ดให้เป็นเสริมโปรตีนเฮ็ดให้ใบมันแข็งแรงครับพี่พี่น้อง ใบแข็งแรงกำลังแตกยอดครับ อันนี้ปลูกได้ปีครับ สองเดือนครับต้นสูงขนาดนี้เกือบสามเดือนแล้วครับพี่พี่น้อง เอามาเบิ่งต้นที่มันเหลือนะครับต้นนี้ นี่ครับนี่ นี่ปุ๋ยเปลือกไข่เสียเหลือเขาจะมาใส่ต้นน้อยๆต้นนี้ครับพี่น้องย่างมือกัน มาใส่ต้นนี้ครับ ครับ ครับก็คือ เปลือกเอาดินหนาแท่งออกมาก่อนครับพี่น้อง นะครับ ครับ อันนี้ใส่เสริม ปุ๋ยเปลือกไข่ตัวนี้ครับพี่น้องส่วนเหลือบุพรวนดินนิดหน่อยครับ เพราะว่าต้นมันให้ใหญ่ครับ พรวนดินนิดนิดหน่อยบ่ต้องพรวนแห้งมันหักสิขาดครับพี่น้อง อ่าครับผม นี่ครับ โอเค ใส่คาดธรรมดาครับพี่น้องใส่คาดนี่แหละ แล้วก็โรยด้วยเปลือกไข่ครับพี่น้อง ปุ๋ยเปลือกไข่รอบต้นนี้ครับ ครับเป็นเอามา ครับ เรียบร้อยก็เอาเอาดิบก็ไปขึ้นครับพี่น้อง ครับครับอันนี้ อันนี้เป็นการเสริม ด้วยปุ๋ยเปลือกไข่ครับพี่น้อง เป็นการเฮ็ดให้ใบมันแข็งแรงใบใหญ่ครับพี่น้องใบใหญ่ แต่เป็นว่า ก็เรียบร้อยครับพี่น้องเป็นการ เป็นการสาธิตให้พี่น้องคือการปลูกทุเรียนให้มันโตแข็งแรงครับนี่ครับปลูกมาได้ปีกว่าๆก็บ่เคยมีปัญหาหยังครับมันก็จะไปจังซี่เจริญเติบโตไปเรื่อยผมก็วิธีการก็คือตัวนึงคือผมก็เสริมมันด้วย ปุ๋ยเนี่ยครับปุ๋ยเปลือกไข่เอาเปลือกไข่มาเฮ็ดเป็นปุ๋ยก่อนที่เฮ็ดทุกครั้งก็ตากแดดก่อนครับพี่น้องเอาเอาเอาผมเปิดตัวนี้ออกมาเอา เงามาเนี่ยครับเอาฟางเอามาตากแดดก่อนเปิดออกมาตากแดดเพราะว่าป้องกันเชื้อราครับพี่น้อง แล้วจังกบไปขึ้นครับ ครับสำหรับมื้อนี้ครับ ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งต้นทุเรียนครับ ปลูกได้ ปีหนึ่งกับสองเดือนครับปลูกเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วครับพี่น้องข้าวเดียวได้สามเม็ดแล้วครับพี่น้องไม่มีปัญหา มันโตไว้อย่างสี่ผมก็พอใจครับใส่ ปุ๋ยเปลือกไข่เฮ็ดง่ายๆครับใส่เปลือกไข่ตากแดดในแห้งผสมกับ มูล ของ ไส้เดือนดินครับหรือผสมกับขี้ของขี้กระเดือนบ้านเฮาว่านี่นะครับแล้วก็ ผสมกับเปลือกไข่เอามาโรยหนามนะครับมันเฮ็ดให้ใบมันแข็งแรงก็ปลูกมาบ่มีปัญหาครับข้าวเดียวก็ใหญ่เป็นจังซี่ครับพี่น้องก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกด ไลค์กดติดตามด้วยครับ ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านขอให้ท่านจงโชคดีให้ร่ำรวยมีเงินมีทองด้วยครับเด้อครับขอบคุณครับสวัสดีครับ